สวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่ซัปโปโรแล้วก็ มาในหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองซัปโปโรที่มาท่องเที่ยวกัน นั่นก็คือ ศาลาแดงอาคารแดงอาคารเลงกะนะครับ ศาลาว่าการเก่าของเมืองซัปโปโรนะครับ ลานจอดรถมีสองฝั่งนะครับวันนี้เราจอดด้านข้าง ครับ ถ้าบางคณะทัวร์ก็ สามารถ อันนี้ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับถ้ามาหน้าร้อนจะมีดอกบัวเต็มหมดเลย นะครับ ตัวทั่วไปนะครับจะจอดด้านหน้านะครับรถ แต่พอดีคณะเราลงด้านข้างนะครับ
คณะพิเศษใช่ไหม
คณะพิเศษครับ อันนี้มากับสาวสวยสวยมากมายระวังลื่น เดี๋ยวเขินลื่นล้ม
ใช่
ตะโกนบอกลูกทัวร์หน่อยว่าระวังล้ม
ระวังลื่นนะคะทุกท่านค่ะแถวนี้ค่ะระวังลื่นค่ะ ระวังลื่นนะคะระวังลื่นค่ะ
โอเค รูปหมู่ตรงนี้เลยนี่เลย ทีละรูปหมู่ตรงนี้แหละภาพเดี่ยวภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเชิญ เรียนเชิญคณะของเราด้านนี้เลยครับ โดยทั่วไปนะครับคณะทัวร์เราก็จะจอดรถกันทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็มีคณะมีรถทัวร์จอดอยู่คันหนึ่ง หรือบางทีอาจจะเจอจอดเลยมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับ นะครับ
ต้องกลุ่มนิดนึงนะคะ
ทริปนี้เรามากับ คณะของยางบิสโตนนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ อ๋อกล้องนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม ขอชูไม้ชูมือหน่อยได้ไหมคะ <laughs>
มีโชว์พุงด้วยเหรอ
สองสาม โอเคค่ะ
ลื่นครับลื่น ถ่ายคู่กันไหมครับ จ๋า ว่า ถ่ายวิดีโอนะครับ
โอ้เหรอคะ
หนาวค่ะ ขนาดนี้ถ้าไม่หนาวไม่ว่าไงหรอกค่ะ เข้าไปด้านในได้ครับผม เปิด 8:45 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะเราถ่ายรูปเอาแค่ location ถ่ายรูปพอแล้ว